อันนี้เกือบครึ่งกิโลนะยังมาพลังขนาดนี้ ถ้า10 20 เมตร100 เมตรเนี่ยมันจะขนาดไหน ถ้าอยู่ตีนหล่นได้ดูแน่เลย
Sounds like dinosaurs.
แต่นี่เราฝึกฟังเบื้องต้นฝึกฟังเสียงก่อน
Jurassic Park.
<laughs> ว่ามันมีช้างจริงๆขึ้นไม่ขึ้นอ่ะไม่ขึ้นหยุดตรงนี้แหละ2 คืน 3 คืนละ
15 เมษายน 2564 ที่ยอดภูยงภู ภูหลวงพระอาทิตย์ตกดินตอนนี้ 6:20 น.นะครับ จะเห็นภูหอนะครับ ฟูจิเมืองไทย เห็นผานกเขา ภูกระดึงนะครับ พอมาบนนี้ก็จะเห็นสันฐานของภูเขาในภาคอีสานนะครับภูเขาหินทราย ด้านบนก็จะเป็นหน้าตัดนะฮะ หน้าตัดพื้นราบ เมื่อวานขึ้นมาข้างล่างช้างร้องระงมเลย <laughs> ว่ามีพลังอำนาจ อันนี้ก็เป็นโหลนครับ โหลนถ้ำตรงโน้นนะครับโหลนถ้ำตรงที่ต้นไม้ครับเป็นหมู่หินที่มีหินรูปร่างหลากหลายแล้วแต่จะจินตนาการนะครับ โหลนถ้ำโหลนเครื่องบินตกนี่ครับ